ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่อายุเกิน หกสิบ ปี โปรดหยุดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แล้วตั้งใจฟังให้ดี เพราะสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกต่อไปนี้ อาจจะอธิบายได้ว่าทำไมการแข็งตัวของคุณถึงอ่อนแอไม่มั่นคงเหมือนเคย หรือหายไปเลยในชั่วข้ามคืน นี่ไม่ใช่เรื่องของวัยที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของฮอร์โมน แต่มันเกี่ยวกับนิสัยที่ซ่อนอยู่ที่คุณอาจกำลังทำอยู่ทุกเช้า โดยไม่รู้ตัวว่ามันกำลังค่อยๆปิดกั้นความสามารถของร่างกายในการทำหน้าที่ของบุรุษเพศ ในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของผู้ชาย ฉันรู้สึกตกใจกับจำนวนผู้สูงอายุที่ฉันพบเจอ ชายที่แข็งแรง และมีความสามารถแต่ต้องทนทุกข์โดยไม่จำเป็น ไม่ใช่จากโรคภัยไข้เจ็บ แต่จากกิจวัตรประจำวันที่ทำลายสมรรถภาพทางเพศของพวกเขาอย่างเงียบๆ และส่วนที่น่าตกใจที่สุดคือ นิสัยเหล่านี้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอันตราย อันที่จริง หลายอย่างเป็นสิ่งที่เราถูกบอกมาว่าดีต่อสุขภาพ ดีต่อสุขภาพ ฉันคือดีออพิมลดา และฉันใช้เวลากว่า สามสิบ ปีในการช่วยเหลือผู้ชายเช่นคุณผู้ชายในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ ปีและมากกว่านั้น ให้ฟื้นฟูพลังงาน การไหลเวียนของเลือด ความมั่นใจ และการแข็งตัวของอวัยวะเพศ โดยไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องอับอาย และไม่ยอมแพ้ แต่การจะทำเช่นนั้นได้ เราต้องพูดความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังขัดขวางคุณอยู่เพราะเหตุผลที่แท้จริงที่ร่างกายของคุณไม่ตอบสนองเหมือนเคยนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับอายุของคุณเลย แต่เกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง สามสิบ นาทีแรกของวันของคุณในวิดีโอนี้ ฉันจะพาคุณไปดู เจ็ด นิสัยยามเช้าที่เงียบยับ ซึ่งบ่อนทำลายความแข็งแกร่งในการแข็งตัวของคุณข้ามคืน และฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าควรทำอะไรแทน ดังนั้นอยู่กับฉันไปจนจบนะคะ เพราะข้อสุดท้ายอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยก็ได้ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึง เจ็ด นิสัยที่อาจทำลายสุขภาพการแข็งตัวของคุณอย่างเงียบๆ โปรดใช้เวลาสักครู่เพื่อกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับอื่นที่ออกแบบมา โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และถ้าข้อความนี้โดนใจคุณพิมพ์หนึ่งในความคิดเห็น หากไม่เห็นด้วยพิมพ์ศูนย์ความคิดเห็นของคุณช่วยให้ฉันสร้างเนื้อหาที่ตอบสนองความต้องการของคุณอย่างแท้จริง เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยนิสัยแรกสุดที่กำลังบ่อนทำลายการแข็งตัวของคุณอย่างเงียบๆอาจฟังดูเรียบง่าย แต่มีผลกระทบอย่างมากต่อการไหลเวียนของเลือดพลังงานและสมรรถภาพในตอนเช้าของคุณ และส่วนที่แย่ที่สุดคือ ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะข้ามมันไปโดยไม่คิดซ้ำสอง เรามาพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณตื่นนอนและไม่ดื่มน้ำกัน นิสัยข้อที่หนึ่งการไม่ดื่มน้ำเป็นสิ่งแรก ความผิดพลาดเรื่องการดื่มน้ำที่บีบรัดการไหลเวียนเลือดของคุณ ฉันไม่สามารถบอกคุณได้เลยว่าฉันได้พูดคุยกับผู้ชายมากี่คนแล้ว เป็นชายดีๆในวัย หกสิบ และ เจ็ดสิบ ปี ที่บอกฉันว่าตอนเช้าของพวกเขารู้สึกเชื่องช้ามึนงง และอ่อนแอตรงนั้น และเมื่อฉันถามถึงนิสัยแรกของพวกเขาหลังจากตื่นนอน พวกเขามักจะข้ามสิ่งหนึ่งที่ร่างกายของพวกเขากำลังร้องขออย่างสิ้นหวังไปเสมอ นั่นคือน้ำ คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณตื่นนอนในตอนเช้า ร่างกายของคุณอยู่ในภาวะขาดน้ำแล้ว มันผ่านไป หกถึงแปด ชั่วโมงโดยไม่มีของเหลว และเลือดของคุณก็ข้นขึ้น หัวใจของคุณต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือดนั้น ผ่านหลอดเลือดแดงที่แข็งตัว และหลอดเลือดที่เปราะบาง และไวต่อความรู้สึกที่สุด ซึ่งก็คือหลอดเลือดที่นำไปสู่อวัยวะเพศของคุณ จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบ สิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ แม้แต่ภาวะขาดน้ำเล็กน้อยก็สามารถลดปริมาณเลือดและเพิ่มความดันโลหิตได้ การผสมผสานนั้นจะบีบรัดการไหลเวียนในจุดที่สำคัญที่สุด และยิ่งคุณรอที่จะดื่มน้ำนานเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งปฏิเสธสิ่งเดียวที่จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียน ฮอร์โมน และสมรรถภาพของร่างกายคุณนานขึ้นเท่านั้น การผลิตเทสโทสเตอโรนจะลดลงเมื่อคุณขาดน้ำ ไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นโมเลกุลที่รับผิดชอบในการคลายตัวของหลอดเลือด และสร้างการแข็งตัว ไม่สามารถทำงานได้ในระบบที่แห้งแล้ง แต่ผู้ชายส่วนใหญ่กลับเลือกที่จะดื่มกาแฟเช็คข่าว หรือเริ่มต้นวันใหม่ทันที โดยไม่ให้โอกาสร่างกายได้เตรียมตัว โดยส่วนตัวแล้ว ฉันเคยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในคนไข้ที่มุ่งมั่นที่จะดื่มน้ำอุณหภูมิห้องเต็มแก้ว เป็นอย่างแรกในตอนเช้า ไม่ใช่น้ำเย็น ไม่ใช่หลังอาหารเช้า แต่เป็นสิ่งแรกมันช่วยเตรียมความพร้อมให้กับระบบของคุณกระตุ้นฮอร์โมน และทำให้เลือดของคุณไหลเวียนอีกครั้ง มันเป็นวิธีธรรมชาติที่ง่ายที่สุดถูกที่สุด และถูกมองข้ามมากที่สุดในการสนับสนุนการแข็งตัวที่แข็งแกร่งและยาวนาน ดังนั้นหากคุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเฉื่อยชา ให้เริ่มต้นด้วยการหยิบน้ำมาดื่มก่อนสิ่งอื่นใด ส่งสัญญาณให้ร่างกายของคุณรู้ว่าถึงเวลาที่จะทำงานอย่างเต็มที่ไม่ใช่แค่เอาชีวิตรอด และเมื่อพูดถึงสมรรถภาพนิสัยต่อไป อาจทำให้คุณประหลาดใจยิ่งขึ้นไปอีก เพราะมันเป็นสิ่งที่ผู้ชายเกือบทุกคนคิดว่าให้พลังงานแก่พวกเขา แต่อาจกำลังขโมยความแข็งแกร่งของพวกเขาไปอย่างลับๆทุกเช้า เรามาดูกันให้ละเอียดยิ่งขึ้น นิสัยข้อที่สอง ดื่มกาแฟตอนท้องว่าง ตัวสร้างความเครียดเงียบที่เป็นอุปสรรคต่อการแข็งตัว เนอะข้อนี้กระทบใจฉันมาก เพราะเป็นเวลาหลายปีที่ฉันเริ่มต้นทุกเช้า ในแบบเดียวกันก่อนสิ่งอื่นใด ฉันจะชงกาแฟร้อนๆหนึ่งแก้ว และจิบแรกเหมือนกับว่ามันเป็นยา และเช่นเดียวกับคนไข้สูงวัยหลายๆ คนของฉัน ฉันเคยคิดว่ามันไม่เป็นอันตราย มันทำให้ฉันรู้สึกตื่นตัวมากขึ้น แต่สิ่งที่ฉันไม่รู้ในตอนนั้น และสิ่งที่ผู้ชายอายุเกิน หกสิบ หลายคนยังไม่รู้ก็คือการดื่มกาแฟตอนท้องว่างไม่ได้ให้พลังงานแก่คุณ แต่มันกำลังทำให้ร่างกายของคุณตกอยู่ภายใต้ความเครียด คาเฟอีนจะกระตุ้นต่อหมวกไตของคุณให้หลั่งคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสู้หรือหนี และเมื่อไม่มีอาหารในท้องเพื่อบรรเทาผลกระทบนั้น สารเคมีเหล่านั้นก็จะท่วมท้นระบบของคุณ อัตราการเต้นของหัวใจพุ่งสูงขึ้น หลอดเลือดหดตัว ระบบประสาทของคุณตึงเครียดมันอาจให้ความรู้สึกเหมือนเป็นตัวกระตุ้นยามเช้าแต่ภายใต้พื้นผิวนั้นมันคือความกลาหลนและสำหรับการแข็งตัวของคุณปฏิกิริยาความเครียดนั้นคือหายนะเพราะสิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการเพื่อสนับสนุนสมรสภาพที่แข็งแกร่งและยาวนานคือการผ่อนคลายการไหลเวียนของเลือดและความสมดุลของฮอร์โมนไม่ใช่ความเครียดและความตึงเครียดฉันเคยมีคนไข้ที่บอกว่าพวกเขาทำทุกอย่างถูกต้องกินดีออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งทานอาหารเสริมแต่ก็ยังคงมีปัญหาในห้องนอนและหลังจากการพูดคุยเพียงครั้งเดียว เราก็ค้นพบว่าพวกเขาเริ่มต้นทุกวันด้วยกาแฟเข้มๆ สองถึงสาม แก้วตอนท้องว่างเมื่อพวกเขาเปลี่ยนเวลาเพิ่มอาหารเช้ามื้อเบาๆก่อนกาแฟแก้วแรกลดเหลือเพียงหนึ่งแก้วในปริมาณที่พอเหมาะความแตกต่างในด้านพลังงานอารมณ์และความใกล้ชิดของพวกเขาก็น่าทึ่งมากดังนั้นหากกิจวัตรยามเช้าของคุณเริ่มต้นด้วยกาแฟก่อนอาหารคุณอาจกำลังส่งสัญญาณให้ร่างกายของคุณปิดการทำงานในส่วนที่ควรจะตื่นตัวลองสลับลำดับดูดื่มน้ำก่อนแล้วตามด้วยอาหารเช้ามื้อเล็กๆและหลังจากนั้นค่อยเพลิดเพลินกับกาแฟของคุณอย่างช้าๆคุณจะรู้สึกสงบและควบคุมตัวเองได้มากขึ้นและสมรรถภาพของคุณก็จะดีขึ้นด้วยแต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจิ๊กซอว์ยังมีนิสัยอีกอย่างที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าที่ผู้ชายหลายคนคิดว่าไม่เป็นอันตรายแต่ในความเป็นจริง มันอาจกำลังเพิ่มความดันในที่ที่พวกเราส่วนใหญ่ไม่เคยนึกถึงอย่างเงียบๆมาพูดถึงเรื่องนั้นกันต่อ นิสัยข้อที่สามการอั้นปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะที่เต็มจะขัดขวางสมรรถภาพในห้องนอนของคุณได้อย่างไร ฉันรู้ว่าข้อนี้อาจฟังดูแปลกในตอนแรกการอั้นปัสสาวะเกี่ยวข้องกับสุขภาพการแข็งตัวได้อย่างไร มันเกี่ยวข้องกันมากกว่าที่ผู้ชายส่วนใหญ่คิดในความเป็นจริงฉันเองก็ไม่เข้าใจความเชื่อมโยงนี้อย่างถ่องแท้จนกระทั่งเมื่อหลายปีก่อนเมื่อคนไข้คนหนึ่งของฉันซึ่งเป็นชายวัย หกสิบเจ็ด ปีที่มีสุขภาพแข็งแรงได้แบ่งปันบางสิ่งที่ยังคงติดอยู่ในใจฉัน เขากล่าวว่าหมอครับผมมักจะรอปัสสาวะจนกว่าจะทานอาหารเช้าเสร็จผมคิดว่ามันรอได้แต่สิ่งที่เราค้นพบก็คือการรอคอยเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยนี้จริงๆแล้วกำลังสร้างความตึงเครียดและความกดดันที่ไม่จำเป็นภายในร่างกายของเขา ความกดดันที่กำลังทำลายความสามารถในการทำงานของเขาอย่างเงียบๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเพิกเฉยต่อความต้องการที่จะปัสสาวะในตอนเช้ากระเพาะปัสสาวะของคุณจะเริ่มยืดออกและกดทับเส้นประสาทและหลอดเลือดบริเวณใกล้เคียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณรอบต่อมลูกหมากและอุ้งเชิงกรานสิ่งนี้กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาความเครียดระดับคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนสูงขึ้นความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นและเครือข่ายที่ละเอียดอ่อนซึ่งรับผิดชอบต่อการทำงานทางเพศจะเกิดการระคายเคืองและตีบตันเมื่อเวลาผ่านไป นิสัยนี้จะฝึกให้ร่างกายของคุณอยู่ในภาวะตึงเครียดแทนที่จะผ่อนคลายเข้าสู่สภาวะที่จำเป็นต่อการแข็งตัวที่ดีมันเหมือนกับการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยที่ยังเหยียบเบรกอยู่ในที่สุดก็ต้องมีบางอย่างเสื่อมสภาพไป ฉันเคยทำงานกับชายสูงอายุหลายคนที่ประสบปัญหากับการปัสสาวะตอนกลางคืนและการไหลที่อ่อนแรงในตอนเช้าแต่เกือบไม่มีใครตระหนักว่าเพียงแค่การทำตามความต้องการของร่างกายที่จะทำให้กระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าเป็นสิ่งแรกในตอนเช้าก่อนที่จะเช็คโทรศัพท์หรือจิบกาแฟสามารถช่วยลดความดันลดความเครียดภายในและสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้นได้ เมื่อพวกเขาทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้หลายคนสังเกตเห็นว่าปัสสาวะง่ายขึ้นการถูกขัดจังหวะในตอนกลางคืนน้อยลงและแม้กระทั่งมีสมรรถภาพที่แข็งแกร่งขึ้นในห้องนอนดังนั้นหากคุณเคยผัดวันประกันพรุ่งโดยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ให้คิดใหม่อีกครั้งสัญญาณของร่างกายคุณไม่เคยเป็นเรื่องบังเอิญมันคือการเชิญชวนให้ฟื้นฟูความสมดุลและยิ่งคุณตอบสนองเร็วเท่าไหร่ผลลัพธ์ของคุณก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นทีนี้ถ้าคุณคิดว่านั่นน่าประหลาดใจแล้วรอจนกว่าคุณจะได้ยินว่าการนั่งนานเกินไปในตอนเช้าอาจส่งผลต่อสมรรถภาพของคุณอย่างไรโดยที่คุณไม่รู้ตัวเรามาพูดถึงเรื่องนั้นกันต่อ นิสัยข้อที่สี่การนั่งนานเกินไปหลังจากตื่นนอนการไหลเวียนเลือดเพื่อการแข็งตัวจะตายไปบนเก้าอี้ ฉันนับไม่ถ้วนแล้วว่ามีผู้ชายกี่คนที่บอกฉันว่าตอนเช้าของพวกเขาเริ่มต้นที่เก้าอี้ตัวเดิมเบาะนุ่มๆใบเดิมกาแฟแก้วเดิมทุกวันและในขณะที่กิจวัตรนำมาซึ่งความสบายไม่ใช่ทุกกิจวัตรที่จะนำมาซึ่งความมีชีวิตชีวาชายคนหนึ่งซึ่งเป็นวิศวกรเกษียณอายุในวัยเจ็ดสิบปีเคยบอกฉันว่าหมอครับผมชอบที่จะค่อยๆเริ่มต้นวันใหม่ผมจะนั่งสักพักอ่านหนังสือพิมพ์จิบเครื่องดื่มมันสมบดีแต่สิ่งที่เขาไม่รู้และสิ่งที่ผู้ชายหลายคนไม่รู้ก็คือช่วงเวลาเงียบๆที่นั่งอยู่นั้นกำลังจำกัดการไหลเวียนของเลือดที่จำเป็นต่อการหล่อเลี้ยงความเป็นชายของเขาอย่างเงียบๆคุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณนั่งเป็นเวลานานหลังจากตื่นนอนโดยเฉพาะบนเก้าอี้ที่นุ่มหรือต่ำคุณกำลังสร้างแรงกดดันต่อบริเวณฝีเย็บ ซึ่งเป็นบริเวณระหว่างทวารหนักและโคนอวัยวะเพศ บริเวณนี้มีหลอดเลือดและเส้นประสาทที่สำคัญซึ่งสนับสนุนการแข็งตัวยิ่งคุณนั่งนานเท่าไหร่คุณก็ยิ่งกดทับพวกมันมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเวลาผ่านไปความกดดันนั้นอาจนำไปสู่ความรู้สึกที่ลดลงการไหลเวียนที่ถูกจำกัดและการเสื่อมถอยของสมรรถภาพอย่างช้าๆโดยไม่มีสัญญาณเตือนที่ชัดเจนฉันเคยเห็นผู้ชายกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเพียงแค่ทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งนั่นคือการยืนและเคลื่อนไหวภายใน สิบ นาทีหลังจากตื่นนอนมันไม่ต้องใช้อะไรมากแค่ยืดเส้นยืดสายเล็กน้อยเดินไปรอบๆบ้านหรือแม้กระทั่งทำท่า reverse plank หรือท่าเปิดสะโพกเบาๆสักหนึ่งหรือสองนาที การเคลื่อนไหวเหล่านี้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในอุ้งเชิงกรานกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและปลุกระบบพลังงานตามธรรมชาติของร่างกายให้ตื่นขึ้นมันไม่ใช่เรื่องของการออกกำลังกายอย่างหนักแต่เป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายของคุณรู้ว่าถึงเวลาที่ต้องเปิดเครื่องไม่ใช่ปิดเครื่องดังนั้น หากตอนเช้าของคุณเริ่มต้นบนเก้าอี้และจบลงด้วยความผิดหวัง ลองเปลี่ยนบทดูลุกขึ้นยืนเคลื่อนไหว และปล่อยให้ร่างกายของคุณทำในสิ่งที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำและเมื่อพูดถึงการเคลื่อนไหว จะเป็นอย่างไรถ้าฉันบอกคุณว่า วิธีที่คุณหายใจหรือลืมที่จะหายใจในตอนเช้า อาจเป็นอีกเหตุผลเงียบๆที่ความแข็งแกร่งของคุณไม่ปรากฏขึ้น เมื่อคุณต้องการมันเรามาพูดถึงเรื่องนั้นกันต่อ นิสัยข้อที่ ห้า การเร่งรีบโดยไม่หายใจ การขาดออกซิเจนที่คุณไม่เคยสังเกต ฉันยังคงจำคนไข้คนหนึ่งในวัยปลาย หกสิบ ได้ เขามาพบฉันด้วยความหงุดหงิดและสับสน ตามมาตรฐานส่วนใหญ่แล้วเขามีสุขภาพดี กระตือรือร้น กินดี ทานวิตามิน แต่มีบางอย่างผิดปกติไป เขากล่าวว่าหมอครับ มันเหมือนกับว่าร่างกายของผมกำลังต่อต้านผมในตอนเช้า ในหัวผมวุ่นวายไปหมด หน้าอกรู้สึกแน่น และผมก็สูญเสียประกายไฟยามเช้าที่เคยมีไปแล้ว ขณะที่เราพูดคุยกัน ฉันถามคำถามง่ายๆกับเขาว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณหายใจลึกๆ หลังจากตื่นนอนคือเมื่อไหร่ครับ เขาหยุดชะงัก แล้วยอมรับว่าผมไม่คิดว่าผมเคยทำเลย นั่นคือปัญหา ผู้ชายส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมา แล้วเข้าสู่โหมดลุยงานทันทีเช็คอีเมล กังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของวัน เร่งรีบทำกิจวัตรต่างๆ และตลอดเวลานั้นพวกเขาลืมที่จะหายใจ ฉันไม่ได้หมายถึงการหายใจตื้นๆ โดยไม่รู้ตัวที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ ฉันหมายถึงการหายใจอย่างตั้งใจ และเต็มปอดที่ให้ออกซิเจนแก่สมองของคุณ ผ่อนคลายระบบประสาท และเตรียมร่างกายของคุณให้พร้อมสำหรับสมรรถภาพ เมื่อคุณไม่ให้ออกซิเจนแก่ตัวเองเป็นสิ่งแรกในตอนเช้า คุณกำลังทำให้ร่างกายของคุณอดอยากในระดับเซลล์ และการแข็งตัวของคุณ ซึ่งต้องอาศัยหลอดเลือดที่ผ่อนคลาย และการไหลเวียนที่สม่ำเสมอ เป็นหนึ่งในระบบแรกๆ ที่ได้รับผลกระทบฉันได้เห็นมากับตา ว่าการหายใจอย่างมีสติเพียง ห้า นาทีในตอนเช้าสามารถเปลี่ยนแปลง วันทั้งวันของผู้ชายได้อย่างไร หายใจเข้าช้าๆทางจมูก กลั้นไว้สักครู่ แล้วหายใจออกให้สุดทำซ้ำในแต่ละลมหายใจ ร่างกายของคุณจะเปลี่ยนจากโหมดสู้หรือหนีไปสู่โหมดพักผ่อนและซ่อมแซม ซึ่งเป็นสภาวะที่เทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นและหลอดเลือดเปิดออก มันไม่ใช่กลลวงของการทำสมาธิ แต่มันเป็นสวิตช์ทางชีวภาพ และคุณคือผู้ควบคุมมัน ดังนั้นก่อนที่คุณจะเร่งรีบเข้าสู่ภารกิจของวัน ให้หยุดพักหายใจ ให้ออกซิเจนและความสงบที่ร่างกายของคุณต้องการเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งในจุดที่สำคัญ และตอนนี้ที่เราได้พูดถึงวิธีที่การหายใจส่งผลต่อชีววิทยาของคุณแล้ว ให้ฉันถามคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้น คุณกำลังพูดคุยกับตัวเองแบบไหนในทุกๆเช้า เพราะคำตอบอาจสร้างความเสียหายมากกว่าที่คุณคิด นิสัยข้อที่ หก การพูดกับตัวเองในแง่สมองของคุณกำลังแอบฟังความสงสัยในใจคุณ หนึ่งในสาเหตุที่ถูกมองข้ามมากที่สุดของสุขภาพการแข็งตัวที่ไม่ดี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร่างกายของคุณเลย แต่เกี่ยวกับความคิดของคุณทั้งหมด ฉันจำชายคนหนึ่งชื่อจอด อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ที่นั่งตรงข้ามฉันระหว่างการตรวจสุขภาพตามปกติ เขาพูดเสียงเบาลงและกล่าวว่าหมอครับ ผมคิดว่าวันเหล่านั้นมันผ่านไปแล้วสำหรับผมภรรยาผมบอกว่าไม่เป็นไร แต่ผมรู้ว่าเธอคิดถึงส่วนนั้นของเรา ผมแค่ไม่คิดว่าผมจะมีความสามารถนั้นอีกต่อไปแล้ว ความพ่ายแพ้เงียบๆแบบนั้น ไม่ได้แค่ทำให้ใจฉันสลาย แต่มันทำลายร่างกายของคุณด้วย เพราะนี่คือสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ สมองของคุณกำลังฟังทุกคำที่คุณพูดกับตัวเอง เมื่อคุณตื่นขึ้นมา และคิดว่า ฉันแก่เกินไปแล้ว มันคงไม่เกิดขึ้นหรอก หรือจะพยายามไปทำไม คุณไม่ได้แค่พูดออกมาแต่คุณกำลังออกคำสั่ง ร่างกายของคุณได้ยินคำพูดเหล่านั้นเป็นคำสั่ง และมันจะเริ่มปิดระบบต่างๆ เทสโทสเตอโรนลดลง โดพามีนจางหายไป ระบบประสาทของคุณตึงเครียด และปฏิกิริยาลูกโซ่ตามธรรมชาติที่ร่างกายของคุณเคยพึ่งพา เพื่อสนับสนุนความใกล้ชิดก็เริ่มหยุดชะงักลงอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่ตรงกันข้ามก็เป็นจริงเช่นกัน เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดของคุณ เมื่อคุณมองกระจก และพูดว่าร่างกายของฉันยังทำงานได้ ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันสามารถปรับปรุงได้ คุณกำลังส่งสัญญาณ ข้อความที่ปลุกชีวิทยาของคุณให้ตื่นขึ้น และบอกฮอร์โมน หลอดเลือด และระบบพลังงานของคุณว่าพวกมันยังคงเป็นที่ต้องการ มันไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆ มันคือเรื่องของเคมี จิตใจและร่างกายสื่อสารกันตลอดเวลา และถ้าคุณเอาแต่ป้อนความสงสัยให้ตัวเองก็อย่าแปลกใจ ถ้าร่างกายของคุณจะตอบสนองด้วยความเงียบ ฉันเคยเห็นผู้ชายเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาเพียงแค่เปลี่ยนบทสนทนาภายในของตนเอง ดังนั้นพรุ่งนี้เช้าจงพูดเหมือนคนที่เชื่อมั่นในอนาคตของตนเอง ไม่ใช่คนที่ยอมจำนนต่ออดีต และเมื่อพูดถึงความเชื่อชองพูน ดังนั้นมีนิสัยสุดท้ายที่ฉันอยากจะแบ่งปันกับคุณ มันเป็นสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่เลิกทำเมื่ออายุมากขึ้น และพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังส่งสัญญาณให้ร่างกายของพวกเขาปิดตัวลงอย่างถาวเรา เรามาพูดถึงเรื่องนั้นกันต่อ นิสัยข้อที่เจ็ด การงดเว้นการสัมผัสหรือการกระตุ้น ถ้าไม่ใช้มันก็จะเสื่อมไป นี่อาจเป็นนิสัยส่วนตัวที่สุดในบรรดานิสัยทั้งหมด แต่ก็เป็นหนึ่งในนิสัยที่พบบ่อยที่สุดในหมู่ชายสูงวัย ฉันได้สนทนากับผู้ชายในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ ปี และมากกว่านั้นนับไม่ถ้วนที่สารภาพอย่างเงียบๆว่าพวกเขาไม่ได้มีการสัมผัสทางกายภาพใดๆมาเป็นสัปดาห์ หรือแม้กระทั่งเป็นเดือน ไม่ใช่กับคู่รัก ไม่ใช่แม้แต่กับตัวเองชายคนหนึ่งในวัยปลาย หกสิบ เคยบอกฉันว่า ผมแค่คิดว่าวันเหล่านั้นมันผ่านไปแล้วสำหรับผมผมไม่อยากจะฝืนหรือรู้สึกผิดหวังอีก แต่สิ่งที่เขาไม่รู้และสิ่งที่ผู้ชายหลายคนไม่รู้ก็คือร่างกายทำงานบนหลักการที่ว่าถ้าคุณไม่ใช้มันคุณก็จะสูญเสียมันไป การแข็งตัวไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความต้องการทางเพศเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับเรื่องการไหลเวียนของเลือดการทำงานของเส้นประสาทสัญญาณของฮอร์โมนและที่สำคัญที่สุดคือการฝึกฝนร่างกายของคุณเป็นระบบของการสื่อสารและเมื่อไม่มีการกระตุ้นไม่มีการสัมผัสที่อ่อนโยนไม่มีการเชื่อมต่อ ไม่มีการเตือนว่าความใกล้ชิดยังคงมีความสำคัญระบบของคุณก็จะเริ่มปิดตัวลงหลอดเลือดหดตัวปลายประสาทตอบสนองน้อยลงการผลิตเทสโทสเตอโรนช้าลงและเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เคยเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นฉันเคยทำงานกับผู้ชายที่ค้นพบความมีชีวิตชีวาอีกครั้งเพียงแค่เริ่มนำการกระตุ้นที่ให้ความเคารพและผ่อนคลายกลับเข้ามาในกิจวัตรประจำสัปดาห์ของพวกเขาไม่ใช่แบบเร่งรีบไม่ใช่แบบมุ่งเน้นเป้าหมายแค่เป็นการเชื่อมต่ออย่างมีสติกับร่างกายของตนเองพวกเขาเริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้นออสอดคล้องกับความต้องการของตนเองมากขึ้นและมีชีวิตชีวามากขึ้นมันไม่ใช่เรื่องของการไล่ตามสมรรถภาพแต่เป็นการบอกร่างกายของคุณว่าเฮ้ยเรายังคงอยู่ด้วยกันนะดังนั้นหากคุณหลีกเลี่ยงการสัมผัสเพราะความกลัว ความรู้สึกผิดหรือความผิดหวังฉันอยากจะสนับสนุนให้คุณคิดใหม่อีกครั้งร่างกายของคุณยังไม่ยอมแพ้ต่อคุณมันแค่กำลังรอสัญญาณเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาอีกครั้งและตอนนี้เมื่อคุณรู้ถึงเจ็ดนิสัยที่ซ่อนอยู่เหล่านี้แล้วเรามาสรุปทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพราะการเข้าใจปัญหาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นพลังที่แท้จริงมาจากการรู้ว่าจะคาดหวังอะไรเมื่อคุณเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงเรามาพูดถึงเรื่องนั้นในส่วนสุดท้ายกัน บทสรุปถ้าคุณมาถึงตรงนี้ได้ฉันอยากจะขอบคุณไม่ใช่แค่สำหรับการรับชมแต่สำหรับการใส่ใจในสุขภาพร่างกายและอนาคตของคุณมากพอที่จะรับฟังสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีแต่นี่คือนิสัยที่เกิดขึ้นจริงที่ฉันเห็นทุกวันในคลินิกของฉันนิสัยที่ค่อยๆบั่นทอนความมั่นใจความแข็งแกร่งและการเชื่อมต่อกับตัวเองและคู่รักของผู้ชายแต่ข้าวดีก็คือไม่มีรูปแบบใดเหล่านี้ที่จะคงอยู่ถาว เรามาย้อนดูกันสักครู่การไม่ดื่มน้ำในตอนเช้าทำให้เลือดของคุณข้นและการไหลเวียนเชื่องช้ากาแฟตอนท้องว่างกระตุ้นระบบประสาทของคุณและจำกัดการไหลเวียนของเลือดที่คุณต้องการการอั้นปัสสาวะส่งสัญญาณความกดดันที่ต่อต้านความสามารถในการผ่อนคลายของคุณการนั่งนานเกินไปทันทีหลังจากตื่นนอนบีบอัดเส้นประสาทและหลอดเลือดที่คุณต้องพึ่งพาสำหรับสมรรถภาพการเร่งรีบในตอนเช้าโดยไม่หายใจลึกๆทำให้ร่างกายของคุณอยู่ในสภาวะเครียดซึ่งขัดขวางความใกล้ชิดการพูดกับตัวเองในแง่ลบสอนให้ร่างกายของคุณยอมแพ้ก่อนที่จะได้พยายามและการหลีกเลี่ยงการสัมผัสบอกระบบของคุณว่าส่วนนี้ของชีวิตไม่มีความสำคัญอีกต่อไป ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว มันยังคงสำคัญอยู่ ฉันเคยทำงานกับผู้ชายในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแม้แต่ แปดสิบ ปี ที่พลิกสถานการณ์ได้ ไม่ใช่ด้วยยาไม่ใช่ด้วยการผ่าตัดแต่ด้วยการปฏิบัติต่อช่วงเช้าของพวกเขา เหมือนเป็นช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ช่วงเวลาที่จะกำหนดทิศทาง ปกป้องพลังงาน และส่งสัญญาณให้ร่างกายของพวกเขารู้ว่าพวกเขายังคงแข็งแกร่ง ยังคงมีความสามารถ และยังมีชีวิตชีวาในทุกๆด้านที่สำคัญ ดังนั้นนี่คือคำท้าของฉันถึงคุณ พรุ่งนี้เช้าเลือกเปลี่ยนนิสัยหนึ่งอย่าง แค่อย่างเดียว คุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในครั้งเดียว เริ่มช้าๆทำอย่างสม่ำเสมอ และให้เหตุผลแก่ร่างกายของคุณที่จะเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง เพราะความชราไม่ได้หมายถึงการหายไป แต่มันหมายถึงการฉลาดขึ้นและตั้งใจมากขึ้นเกี่ยวกับวิธีที่เราใช้ชีวิต วันที่ดีที่สุดของคุณไม่ได้อยู่ข้างหลังคุณ มันกำลังรอคุณอยู่ เพียงแค่ข้ามผ่านเช้าวันต่อไปของคุณไปเท่านั้นเอง